ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เวลาไปสี่นอยแล้วนะคะ กิจที่ปกติ วี ไอ พี นะคะ เมื่อวานได้ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน เมื่อวานนะ ฝานสามนี่คือแบบมาแบบ อืม เห็นไหม แตกสามตัวด้วยนะคะ วินหกตัวได้ วินห้าตัวได้ ได้สามตัวนะ มาครบหมดเลยนะคะ มาแบบรูดนะ เจาะไม่เข้านะคะ เจาะไม่มานะคะ แต่ว่ามาแบบรูดแล้วก็วินนะคะ ทุกคน เห็นไหม วิน วิน อ่า วินแปดหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็สาม สามแบบสาม สาม สาม เห็นไหม แล้วก็แตกสามตัวนะคะ นะ อันนี้ก็มาเจาะให้ค่ะ อ่า วิ่งรูดอะไรวันนี้ อ่ะ เอาไปไหนแล้ววะ ไปไหนเอ่ย ไปไหนเอ่ย เอาไม่เจอละฟันสี่นะ ฟันสี่นะ ลองเปลี่ยนปากกาสิ เจาะ สี่หนึ่งซื้อหนึ่งศูนย์อย่าลืมศูนย์เจ็ดนี่นะคะ ประมาณนี้แหละมาสามตัว วินหกตัวได้ วินห้าตัวได้นะคะ หนึ่งสี่เก้าสำคัญนะเด่นศูนย์กับสี่ก็ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะคะ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะคะ ถ้าไปสี่กับหนึ่งนะคะ สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะทุกคน หนึ่งสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเด่น เด่น เด่นนะคะเด่นศูนย์กับสี่ใช่ไหมศูนย์เอ้ยโอ้ยแม่จ๋า ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดอ่ะ นะคะ อ่ะวินหกตัวได้วินห้าตัวได้นะคะ วินสี่ตัวก็ได้นะ เดี๋ยวก่อนวินสี่ตัวได้อะไร เดี๋ยวหนูดูให้ไปนึง วินสี่ตัวก็ได้นะคะเดี๋ยวหนูจะเขียนให้เดี๋ยวแก้วจะเขียนให้นะ สี่หนึ่ง แปด หกนะคะสี่หนึ่งแปดหกนั่นเองนะคะ เหมือนหวยลาวเลยอ้าย แปดเก้านี่แหละ อ่านี่เลยนะคะ วินวินสี่ตัววินหกตัวได้วินห้าตัวได้วินสี่ตัวได้นะคะทุกคนถ้าวินสามตัวก็หนึ่งสี่เก้านะ อันนี้เรื่องจริง อ่าเน้นให้เลยนะคะ ปากกาแดงๆก็คือเน้นนะทุกคน ไม่ใช่ค่าทิ้งนะนี่คือเน้นนะคะปากกาเหลืองเราหมดจ้า ไม่ได้ไปเซเว่น หาเงินซื้อปากกาก่อน วันนี้แหละวันนี้แหละ อ่านี่เลยนะคะสำหรับ ฟรีหน่อยนะคะสี่หน่อย กิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะ ชอบวินก็วินนะคะชอบวิ่งลูดก็สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดชอบห้าตัวก็ใส่ห้าตัวชอบสี่ตัวก็ใส่สี่ตัวนี่เห็นไหมถ้าปากกาสีแดงมันจะไม่สวยถ้าปากกาสีเหลืองมันถึงจะสวยนะ เด่นศูนย์กับสี่ ศูนย์กับสี่ก็ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะคะสำหรับนอยวันนี้นะคะกิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะทุกคนวันนี้เรามาลุ้นตัวเจาะกันนะคะเมื่อวานตัวเจาะเราไม่มานะเรามาลุ้นตัวเจาะกันนะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับสี่นอยนะ อ่ะ ชอบแบบไหนให้แบบนั้นเลยนะคะทุกคนนะคะขอให้โชคดีเด้อ ลุ้นอ่ะประมาณนี้จ้ะ